君の虜になってしまえば
คอนเซปต์นี้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ทำให้นักเรียนและนักศึกษาทุกคนเนี่ยได้โดนสั่งหยุดให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนั้น จึงทำให้เกิดความนึกถึงคิดถึงชุดนักเรียนนักศึกษาหรือ Uniform ที่เราเคยใส่กันอยู่เป็นประจำ จึงทำให้เกิดมาเป็นภาพถ่ายในสตูดิโอในธีมชุดนักเรียนนี้ค่ะ แล้วคอนเซปต์ของเรานะคะก็คือการถ่ายภาพชุดนักเรียนหรือ Uniform ทั้งแขนงที่ใส่ไปเรียน ไม่ว่าจะเป็นอนุบาล ม.ต้น ม.ปลาย มหาลัยได้หมดนะคะ เราไม่ fix ว่าจะต้องเป็นชุดนักเรียนอะไรของประเทศไหน หรืออาจจะเป็นชุด Uniform ในอุดมคติของเราก็ได้นะคะ หรืออยากจะดัดแปลงให้ชุดนักเรียนมีความแปลกใหม่ แปลกตา ทันสมัย หรือเป็นสมัยเก่า สมัยใหม่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
สวัสดีครับ พูดถึงเทคนิคนะครับ การจัดแสงนะครับ จัดไฟหลักหรือ key light นั่นเองนะครับ ให้เฉียง สี่สิบห้า องศาปรับแสงเป็น soft light นะครับ เพื่อให้แสงตกมากระทบใบหน้าเบาลง สีผิวนวลมากยิ่งขึ้นครับ จัดไฟแสงให้แสงเข้าด้านหน้า สอง ตัวครับ ซ้ายและขวาและด้านข้างของตัวแบบสร้าง rim light เพื่อให้ตัวแบบดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ ให้แสงส่องเข้าพื้นหลังทำหน้าที่เป็นแสงด้านหลังครับ และช่วยเล่าเรื่องราวบนพื้นหลังของเราได้นะครับ ให้แสงไฟหลักส่องตั้งฉากกับตัวแบบโดยใช้ไฟส่องไปที่ด้านข้างของตัวแบบตรง เก้าสิบ องศาครับ เพื่อให้เกิดเงาลึกทาบไปยังด้านหนึ่งของใบหน้า ซึ่งจะทำให้ได้อารมณ์ดูเข้มจริงจัง มาถึงการตั้งค่าบ้างครับ ตั้งค่าโหมดต่างๆเองครับ ไปที่โหมด M ครับ หรือ Manual ครับ ไอ เอส โอ ไม่เกิน สี่ร้อย ถ้าเกินจะทำให้รูปเกิด noise ครับ หรือไม่คมชัด Shutter Speed นะครับ เราตั้งที่ หนึ่งทับห้าสิบ ครับ ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส เพื่อความสบายตาครับ ตั้ง F น้อยๆ หรือไฟด้านบนเพื่อดึงแบบออกจากฉากหลังนะครับ การตั้งอุณหภูมิสีไม่ควรตั้งอัตโนมัติครับ ควรตั้งตามสีของไฟ อาจมีขาตั้งกล้องเพื่อให้ความสะดวกสบายในการถ่ายรูปครับ เชิญท่านต่อไปเลยครับ
ต่อมานะคะจะเป็นแสงที่มีผลต่อภาพถ่ายนะคะ เราจะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะคะ อย่างแรกนะคะคือแสงธรรมชาติค่ะ มาจากเป็นแสงที่มาจากดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแสงที่ให้ความธรรมชาติให้ความสวยงามนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นแสงที่ประดิษฐ์ค่ะ เป็นแสงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เช่น แสงจากหลอดไฟอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แสงหลอดไฟโฟโต้ หรือว่าแสงอื่นๆ เช่น แสงไฟจากตะเกียง หรือว่าเทียนไขอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อมาจะเป็นการจัดแสงไฟในสตูดิโอนะคะ การถ่ายภาพในสตูดิโอ ภาพถ่ายส่วนมากมักจะถ่ายเป็นภาพบุคคล วัตถุ สิ่งของ เพื่อการโฆษณาต่างๆ จำเป็นที่จะต้องใช้แสงประดิษฐ์เข้ามาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟดวงเดียว สองดวง หรือหลายดวงก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ภาพที่มีแสงเงาที่สวยงาม แล้วก็ตรงจุดมุ่งหมายของเรานะคะ การจัดแสงนะคะมี เอ่อ ดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ การใช้ไฟหลักค่ะ เป็นการจัดไฟให้แสงฉายตรงไปกับวัตถุให้เห็นส่วนต่างๆอย่างชัดเจน แต่จะได้ภาพที่มีลักษณะแบนหรือความลึกนั้นอยู่ที่เราเป็นคนจัดนะคะ ทิศทางของแสงไฟหากเราวางได้อย่างเหมาะสม จะได้ภาพที่มีแสงเงาที่สวยงามค่ะ ต่อมาจะเป็นการใช้ไฟสองดวงนะคะ ได้แก่การใช้ไฟหลักและไฟลบเงาค่ะ ไฟลบเงานี้จะช่วยเพิ่มความสว่างให้กับส่วนที่เป็นเงา ซึ่งเกิดจากไฟหลัก เป็นการช่วยลดเงาดำให้จางลงโดยทั่วๆไปแล้ว การตั้งไฟหลักจะตั้งไฟหลักในตำแหน่งเฉียงหน้าขวา ทำมุม สี่สิบห้า องศาค่ะ ส่วนไฟลดเงาตั้งในตำแหน่งเฉียงหน้าซ้ายด้วยอัตรา หนึ่งต่อสอง ค่ะ การลดความสว่างของหลอดไฟลดเงาอาจทำได้โดยการลดแสงที่หลอด การใช้ผ้าขาว กระดาษแก้วหุ้มเพื่อการกรองแสง หรือให้สะท้อนจากแผ่นสะท้อนแสง หรือที่เรียกว่า reflector ค่ะ
ค่ะ การใช้ไฟสามดวงนะคะ ได้แก่การใช้ไฟหลัก ไฟลบเงา ไฟส่องหลัง backlight นะคะ สำหรับไฟส่องหลังจะวางอยู่ในตำแหน่งด้านหลังของวัตถุ ตั้งให้สูงเล็กน้อย บีบลำแสงให้เป็นจุดดวง ส่องตรงไปด้านหลังของวัตถุ จะช่วยเน้นรูปร่างรูปทรงของวัตถุให้เน้นเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะ การใช้ไฟสี่ดวงได้แก่การใช้ไฟหลัก ไฟลบเงา ไฟส่องหลัง ไฟส่องผม Hair light นะคะ ในกรณีที่ถ่ายภาพบุคคล อาจใช้ไฟเพื่อเน้นเส้นผมให้มีประกายแวววาวสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ไฟส่องผมเนี่ยจะตั้งอยู่ในตำแหน่งเฉียงหลัง ตั้งให้สูง บีบลำแสงส่องไปยังเส้นผมของแบบ ค่ะ แล้วก็การใช้ไฟห้าดวงนะคะ ได้แก่การใช้ไฟหลัก ไฟลบเงา ไฟส่องหลัง ไฟส่องผม และไฟส่องพื้นหลัง background light นะคะ สำหรับไฟส่องหลังจะช่วยให้เกิดความสว่างที่บริเวณส่วนหลังของภาพ ทำให้เห็นส่วนประกอบต่างๆของฉากได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และยังเป็นการแยกวัตถุที่ถ่ายออกจากฉากหน้าฉากหลังให้เห็นวัตถุอย่างชัดเจนด้วยค่ะ ค่ะ เทคนิคการถ่ายภาพวัตถุนิ่งในห้องสตูดิโอนะคะ ใช้หลักพื้นฐานเดียวกับการถ่ายภาพบุคคล เพียงแต่ลักษณะการวางวัตถุมีการกระจายตัวมากกว่าการถ่ายภาพบุคคลนะคะ หลักในการจัดแสงเพื่อถ่ายภาพวัตถุนิ่งในห้องสตูดิโอ มีดังต่อไปนี้ค่ะ คือกำหนดวัตถุประสงค์ของการถ่ายภาพวัตถุนั้น มุ่งไปที่การแสดงวัตถุเพียงอย่างเดียวหรือความคิดเดียว คิดพิจารณาและตัดสินใจว่า ต้องการแสดงให้เห็นอะไร พยายามถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นภาพ นักถ่ายภาพบางคนกำหนดลักษณะการจัดภาพไว้ในสมอง แล้วจึงร่างภาพเอาไว้ บางคนก็อาจจะคิดและทดลองจัดสิ่งของในสตูดิโอเลยทีเดียว โดยไม่เคร่งครัดในการทำงานมากนัก จัดเตรียมวัสดุและสิ่งประกอบฉากทั้งหมดที่จะถ่าย สิ่งประกอบฉากควรเหมาะสมและจะเป็นการดียิ่งขึ้นนะคะ ถ้าจัดเตรียมสิ่งประกอบฉากมามากๆ แล้วนำมาเลือกจัดถ่ายในห้องสตูดิโอ เมื่อได้สิ่งของมาครบแล้วจึงลงมือจัดถ่าย โดยเริ่มที่การจัดพื้นและฉากหลังว่าจะจัดให้ฉากหลังสัมพันธ์กลมกลืนกับวัตถุ หรือจะแยกฉากหลังออกจากวัตถุ จะเน้นที่สีหรือผิวพื้น แล้วจึงจัดพื้นหลังและฉากหลังด้วยวัสดุต่างๆ ตามที่วางแผนกำหนดไว้ เช่น ใช้แผ่นไม้ แผ่นพลาสติก
のモード噂の Dreaming。